อยู่ที่ หาดเชียงรายครับ ริมแม่น้ำกก นะครับผม ตอนนี้เขาก็กำลังจะมีการเตรียมงาน เอ่อเตรียมงานดอกไม้อยู่นะครับก็ ตอนนี้ที่หาดเชียงรายเนี่ยตรงนี้นะครับ เขาจะมี งานการจัดงานดอกไม้ของเทศบาลนะครับเขาจะ เปลี่ยนมาจัดตรง หาดเชียงรายตรงริมแม่น้ำกกฝั่งนี้นะครับ แต่ก่อนเนี่ยเขาจะจัดอยู่ในเมืองแถวๆสวนตุงนะครับ ผ่านมาสองปีเนี่ย นะครับปีแรกนะครับปีปีก่อนก็จัดตรงนี้นะครับปีก่อนแล้วก็ปีนี้ด้วยนะครับผมก็จะจัดจัดที่เดิมนี้นะครับมีการเตรียมงานหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับมีการจัดทำเป็นน้ำตกน้ำพุนะครับ มีเป็นเวทีนะครับ นี่ครับ อย่างข้างหน้านี้เขา ตรงลานตรงนี้ก็จะจัดเป็นเวทีครับตรงนี้นะ เป็นเวที <coughs> แล้วก็ฝั่งโน้นนะครับ ก็จะเริ่มมีการลงดอกไม้นั่นแหละ ลงดอกไม้ลง หลายๆอย่างแล้วนะครับ จัดเตรียมสถานที่นะครับผม บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่คนเชียงรายเขามาเดินออกกำลังกายกันครับเพราะว่าบรรยากาศดีมากดูครับ ริมแม่น้ำกกเลย ดู แล้วก็ฝั่งนี้ ตรงข้ามจะมีเป็นร้านอาหารนะครับเห็นไหม ตรงนั้นนะครับเป็นร้านอาหารนะ ดูอันนี้ก็คือแม่น้ำกก ตอนนี้ก็ แห้งลงมาแล้วนะครับเพราะว่าเข้าช่วงหน้าหนาวแล้วนะครับตอนนี้เวลาประมาณสัก ห้าโมงเย็นนะครับก็อากาศก็ เริ่มจะเย็นๆนะครับผมที่เชียงราย ท้องฟ้าก็ดู นี่ฮะ แจ่มใสดีนะครับไม่มีเมฆสักก้อนเลยนะ ตอนกลางวัน รู้สึกว่าจะร้อนครับผม เช้าเช้าอากาศเย็น แล้วก็ตอนเย็นก็อุณหภูมิก็ลดลงนะครับคนเชียงรายนี่ชอบเดินออกกำลังกายเหมือนกันนะ ผมว่านะ นะ ฝั่งโน้นจะเป็นร้านอาหาร ผมชอบวิวตรงเนี้ย ตรงข้าม อีกฝั่งหนึ่งของน้ำกกก็จะเป็นหน้าผานะครับ ตอนน้ำท่วมนะครับ ร้านอาหารร้านนี้นะครับ ก็จะโดนน้ำท่วมไปด้วยนะครับเสียหายไปเยอะเหมือนกันตอนนี้เขาฟื้นตัวมาแล้วนะครับผม ปีนี้ที่จังหวัดเชียงราย สถานการณ์น้ำท่วมไม่เท่าไหร่ครับปีนี้ถือว่า บริหารการจัดการน้ำได้ดีนะครับปีนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาขึ้นดีกว่าเดี๋ยวไปเดินข้างบนครับ ได้เดินออกกำลังกายนะครับ ตอนเย็นๆนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับดูแบบ อากาศมันสดชื่นนะครับ มาแล้วเรือหนึ่งลำ ไปแล้ว แม่ดู น้ำกระเพื่อมสิ <laughs> สุดยอด
ใสอยู่นี่ไงเนาะ เนี่ยลูกพอมันก็มาลูกอ่ะ แม่มันเป็นแผลตั้งนี่นี่ก็แม่ละไกเนาะ มันเป็นใสอยู่นี่ไง
มาอีกหนึ่งลำแล้ว ลงมาดูใกล้ๆเลยดีกว่า งานลอยกระทงเขาไม่ได้จัดที่นี่นะครับ ที่เชียงรายนะเขาจัดตรงโน้นครับตรง ตรงสนามรดอนะครับแถวๆ ศาลจังหวัดเชียงรายนะครับผม นี่เราก็เดินลงมาได้นะ นี่มาเดินดูเรือใกล้ๆเลย แต่ว่าไม่รู้ว่า เอ่อเรื่องของสารเจือปนในน้ำกกตอนนี้มันไปถึงไหนนะครับดีขึ้นหรือยังไม่รู้นะ ครับก็แนะนำนะครับเพื่อนๆถ้ามาจังหวัดเชียงรายนะครับมาเที่ยวเชียงรายสัก สองสาม วันนะครับมาพักก็ แนะนำให้มาเดินออกกำลังกายนะครับที่จังหวัดเชียงรายนะครับมีหลายที่นะครับ ที่ทางจังหวัดเองนะครับทางเทศบาลเองเขาทำ ที่ให้ให้คนเชียงรายออกกำลังกายนะครับหลายที่แล้วครับแต่ละที่ก็ โอ้สวยๆทั้งนั้นนะครับบรรยากาศดีทั้งนั้นเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้พาเพื่อนๆนะครับมา ชมบรรยากาศ ริมแม่น้ำกกที่หาดเชียงรายนะครับ ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ